สวัสดีวันพระใหญ่พี่น้อง มื้อนี้วันพระใหญ่ ประเพณีอีสาน เพิ่นว่าฮีตสิบสองคองสิบสี่ ประเพณีแต่ละเดือนแต่ละเดือนมันสิมีหยังแหน่ ก็จำบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งปฏิทินเอา มื้อนี้ก็ครบรอบ ประเพณีบุญข้าวสาก บุญข้าวสาก ก็คือเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนั่นล่ะ ให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว บางผู้เฒ่าก็ว่า ประตูนรกเปิดประตูสวรรค์เปิด ให้สัมภเวสีผีเร่ร่อนได้ออกมา พบพี่พบญาติ พบพี่น้องเจ้าของ ได้มารับส่วนกุศลผลบุญ ที่ญาติพี่น้องได้เฮ็ดไป บางคลิปเพิ่นออกมาเพิ่นก็เว้าแตะลิโตนลิโตนผู้ตายไปแล้วบ่มีไผเฮ็ดบุญ บ่มีไผเฮ็ดบุญให้นะ บ่มีไผ ใส่บาตรให้ก็ ไปขอนำพี่นำน้องกินเอา มันตะลิโตนเนาะ คือนิทานเพิ่นเว้าคือผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟัง เจ้าของก็ฮู้มานำผู้เฒ่านั่นล่ะฮู้มานำนิทานนี่ล่ะ ความกตัญญูก็บ่จำเป็นต้องรอวันบุญข้าวสากเด้อพี่น้องเด้อ อันไหนที่เฮาสะดวกนั่นล่ะเฮ็ดโลด บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วเจ้าของเป็นทุกข์ อันไหนเจ้าของเฮ็ดแล้วมีความสุขก็เฮ็ด เฮ็ดเท่า แรงเฮาที่เฮ็ดได้นั่นล่ะ เฮ็ดเท่ากำลัง กำลังเฮาเฮ็ดบุญส่ำใดมันก็ได้ส่ำนั้นล่ะ มันขึ้นอยู่กับความตั้งใจของเฮาพี่น้อง ว่าเฮาสิตั้งใจเฮ็ดบ่ ว่าเฮามีความปรารถนาเฮ็ดบ่ เฮ็ดบุญต้องเฮ็ดด้วย ด้วยความสุข บ่แม่นเฮ็ดตาม บ่แม่นเฮ็ดตามแล้วมีความทุกข์ เฮ็ดแล้วเจ้าของสบายใจ เจ้าของมีความสุข ถ้าเจ้าของเฮ็ดแล้วมีความทุกข์คนรับเพิ่นก็สิคงสิบ่มีความสุขไปนำดอกแม่นบ่พี่น้อง เอาคลิปนี้ไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ทำงานต่อกันครับ สวัสดีครับผม